สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับ ก็วันนี้นะจะมารีวิวนะครับกล้องของ compact ตัวหนึ่งนะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยถ้าบางคนดูผ่านๆนึกว่า Mju นะ นึกว่า Olympus Mju นะครับ จริงๆคือ Nikon นะ แล้วก็รุ่น LiteTouch Zoom เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอส เอ เอฟ Quad Date นะครับผม Quad Date คือสามารถบันทึกวันที่ได้เนอะฐานที่ใช้ก็จะเป็นฐานรุ่นนี้นะ นี่นี่นี่ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับผม โอเคนะวิธีการใส่ฐานก็เปิดนี้ขึ้นมาเลยนะครับนี่จะมีคำว่าแบตอยู่ก็งัดขึ้นมาได้เลยปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปขั้วบวกอยู่ด้านนี้ลบอยู่ด้านนี้นะครับแค่นี้เองนะครับผมคราวนี้วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้ง่ายมากๆเลย สไลด์ฝาหน้ามาปุ๊บนะครับกล้องจะเปิดมาอย่างนี้นะครับผมนี่จะแจ้งสถานะแบตแล้วก็สถานะฟิล์มก็คือ E คือ empty คือไม่มีฟิล์มนะ ข้อดีของตัวนี้คือเลนส์เท่าไหร่ยี่สิบแปดมิลซูมได้เจ็ดสิบนะครับและเป็น macro ด้วยนะนะครับเป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมบอกว่าน่าใช้มากๆตัวนี้นะครับแบบว่า body body ตัวนี้สวยมากเลยนะดูดิเนี่ย body แบบมีรอยนิดเดียวเองนะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ เป็น เลนส์ macro มีมีมาสามารถถ่าย macro ด้วยนะครับถ่ายได้ใกล้นะครับผมนี่นะฮะก็แตะขึ้นหนึ่งอย่างนี้โฟกัสนะครับผมปุ๊บ เห็นไหมนะครับผมแตะโฟกัสปุ๊บนะครับกดถ่าย มาแฟลชเฟิร์ติดนะคราวนี้เดี๋ยวผมจะ วิธีการปิดกล้องนะดันมากึกนึงก่อนดันมากึกนึงนะให้ให้เลนส์หุบพอเลนส์หุบแล้วค่อยดันให้สุดอย่างนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นฟิล์มที่ใช้นะครับคือฟิล์มหนึ่งร้อยสามสิบห้าทั่วไปเลยนะฮะง่ายๆเลยก็เปิดนี้มานะครับผม นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานก็ใส่ ใส่ฟิล์มไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็พาดข้ามอย่างนี้นะครับผม พาดข้ามอย่างนี้นะนะครับพาดข้ามมาแบบนี้นะครับผมคราวนี้ปิดฝาเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่จะมีเสียงกอฟิล์มนะครับ ถ้าใส่ฟิล์มถูกต้องจะขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็เปิดฝามามาปึ๊บนะครับถ้าขึ้นเลขหนึ่งเนี่ยคือใส่ฟิล์มถูกต้องนะกด กดโฟกัสนะครับจากองค์ประกอบกดถ่ายเลย นะ โอเคอย่างนี้ครับปุ๊บรอกระพริบให้ให้ส้มมันติดกันนะส้มติดนี่คือชาร์จแฟลชเต็มนะครับผมกดถ่าย นะครับ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามันกระพริบถ้าสีเขียวกระพริบเนี่ยแสดงว่าโฟกัสใกล้เกินไปนะครับแสดงว่าโฟกัสไม่เข้านะครับโอเคไหมนะครับถ้าสีสีเขียวกระพริบนะครับสีส้มคือแฟลชนะโอเคไหมนะครับผมนี่ นะครับนี่ถ้าเกิดสีเขียวค้างเงี้ยคือโฟกัสติดเห็นไหมครับโฟกัสติดปุ๊บนะครับผมเห็นไหมโฟกัสติดนะครับรอไฟแฟลชชาร์จก่อนนะครับผม นะครับถ่านนี้บางทีถ่านผมอาจจะอ่อนมันเลยมันเลยชาร์จช้านะครับโอเคคราวนี้มาดูโหมดที่ใช้บ้างนะโหมดแรกคือเป็นโหมดอะไรโหมดแรกคือเป็นโหมดไม่ใช้แฟลชนะครับผมถ่ายวิว ถ้าเกิดลูกคือรูปวิวเนี่ยกล้องจะโฟกัส infinity เหมาะกับเวลาจะต้องการไปถ่ายภูเขาถ่าย ถ่ายแบบท้องฟ้าในกดกดโหมดนี้โหมดวิวนะครับแล้วกดถ่าย นะครับ นะครับเนี่ยแฟลชจะไม่ออกนะครับผม กดอีกโหมดหนึ่งอันนี้โหมดไม่ใช่แฟลชนะครับแต่เป็นการโฟกัสไปปกตินะครับกดถ่ายอย่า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 ลืมนะครับถ้ากด ถ้าเกิดกดโหมดแรกเนี่ย โหมดแรกกดมาหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ใช่แฟลชแต่จะเป็นถ่ายวิวถ้าอย่างเงี้ยเราจะถ่ายเพื่อนเราจะถ่ายอะไรเงี้ยมันจะเบลอเพราะว่ามันจะโฟกัสที่ Infinity นะครับแต่ถ้าเกิดให้เรากดหนึ่งทีหนึ่งเป็นรูปโฟกัสเป็นรูปเอ่อเป็นรูปแบตเตอรี่ไม่เอาแบตเตอรี่เอ้ยไม่ไม่เอาแฟลชหนึ่งอันแค่นี้แค่นี้พอนะครับแล้วกดถ่าย นะครับ เห็นไหมครับม่านม่านนี้ก็จะเปิดนะครับผมคราวนี้ กดต่อนะครับผมมีโหมดอะไรบ้างอันนี้อันนี้คือโหมดบังคับเปิดแฟลชนะครับสมมติเราต้องการถ่ายย้อนแสงแล้วกลัวแบบกลัวภาพจะมืดนะครับกดบังคับให้กล้องใช้แฟลชนะครับผมโอเค นะครับอันนี้ก็คือเป็นถ่ายคนตอนกลางคืนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นี้มีโหมดอะไรบ้างโหมดตาแดงอันนี้เปิดอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะถ่ายคนนะครับให้เปิดให้เปิดโหมดนี้ไว้เวลาเวลาแฟลชออกนะให้ดูแฟลชออกอย่างนี้ปุ๊บ นะครับแฟลชออกปุ๊บมันจะออกแบบ delay นะครับจะเป็นการถ่ายเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่อไม่ให้คนมีลูกตาแดงขึ้นมาคือสมัยก่อนเวลาถ่ายแฟลชเนี่ยเวลาแฟลชมันมันโดนลูกตาคนจะจะเป็นออกเป็นแดงๆใช่ไหมครับแต่แต่โหมดเนี้ยจะทำให้แฟลชตาไม่แดงนะครับผมแล้วก็โหมดต่อไปนะครับเป็นโหมดอันนี้ก็คือโหมดจับเวลานะครับผมขึ้นรูปเวลาไหมไหมจับเวลาก็คือกดถ่ายนะครับผมกดถ่ายผมปิดแฟลชก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคกดถ่ายมีรูปตั้งเวลาเห็นไหมกดถ่ายปึ๊บ นะครับขึ้นเขียวๆโฟกัสเรียบร้อยกดถ่ายปึ๊บ ไฟไฟนี้จะพริบกระพริบขึ้นมาเป็นโหมดจับเวลานะครับผมมันจะจับเวลาประมาณสิบนาที นะครับ นี่ <coughs> เห็นไหมครับนี่นะครับโหมดโหมดอย่างเงี้ยจับเวลาแล้วก็โหมดที่เอาไว้ถ่ายแฟลชตอนคืนบวกกับโหมดที่ไม่มีรูปรูปภูเขาเนี่ยเหมาะกับอะไรรู้ไหมเหมาะกับเอาไปถ่ายบนขาตั้งกล้องถ่ายวิวขาตั้งกล้องตอนกลางคืนภาพจะสวยมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมือไม่สั่นนะครับภาพไงภาพได้แน่นอนแล้วกล้อง speed shutter จะต่ำนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เนาะโหมดก็ใช้งานง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็ปรับเก็บอย่างนี้ นะครับดันมันกึกหนึ่งก่อนนะให้ให้เลนส์หุบแล้วก็ปิดอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมกล้องก็จะดับไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ นะครับผมโอเคเห็นไหมมันก็จะ reset ค่าทุกอย่างเป็นเป็นเริ่มต้นใหม่แต่จริงๆผมแนะนำว่าถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ยเป็น auto ไปดีกว่านะครับถ้าเกิดแฟลชจะออกมันก็จะบอกถ้าเกิดแสงน้อยแฟลชจะออกเองถ้าแสงพอแฟลชจะไม่ออกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวซูมเข้าซูมออกนะซูมออก ซูมไม้สามต้นคือซูมซูม wide อันนี้คือ tele นะครับเห็นไหม tele เนี่ยซูมออก นะครับผมเห็นไหมซูมเข้านะครับผมโอเคนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับนี่ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายข้างหลังก็บันทึกวันที่เอานะถ้าไม่อยากให้ มีบันทึกวันที่ก็ก็กดให้มันให้มันเป็นขีดขีดสามขีดนะคือจะไม่บันทึกวันที่นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วคราวนี้ในกรณีนี้คือถ้าเกิดกล้องเนี้ยเวลาถ่ายหมดโดยปกติแล้วเนี่ยพอหมดม้วนเนี่ยกล้องมันจะกรอฟิล์มกลับโดยอัตโนมัติแต่ผมแนะนำว่าพอเราถ่ายมันขึ้นเลขสามสิบหกสมมติเราเราใส่ฟิล์มสามสิบหกรูปเนาะพอมันขึ้นเลขสามสิบหกเนี่ยเราก็ให้เรากดกอออกไม่ต้องรอให้มันกอเองเพราะว่าจะเป็นการถนอมกล้องมากกว่ามากกว่าให้กล้องกอเองนะครับพอถึงอย่างนี้ปุ๊บเราก็กดออกนะวิธีการกดออกคือตัวนี้ใช่ไหมครับจะมีตรงนี้เห็นไหมครับแต่จริงๆแล้วแต่ใครนะคือจริงๆแล้วจะรอให้หมดม้วนแล้วมันกอเองก็ได้แต่ส่วนตัวผมจะชอบแบบพอมันขึ้นรูปสามสิบหกเนี่ยผมจะกดกอกลับเองเนี่ยกดกอกลับเองก่อนนะครับผม นะครับกล้องก็จะปิดมาแล้วมันจะกรอกลับนะครับ เลขเลขวิ่งกลับอย่างนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับผม พอมันกรอหมดปุ๊บ นะครับ ครับผมเนี่ยพอกรอพอกรอหมดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตัว E กับพริบนี่ก็คือฟิล์มหมดแล้วให้เราดันนี้กลับปึ๊ก กล้องเก็บพับเก็บปุ๊บปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เอาฟิล์ม ตัวทีไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดเปิดด้านเปิดนี่ออกมา เปิดด้านหลังนะครับเอาฟิล์มออกไปล้างได้เลยส่งล้างได้เลยจบนะครับแล้วก็ปิดปุ๊บเนี่ยก็ใส่ฟิล์มใหม่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จะถ่ายใส่ม้วนต่อไปนะครับประมาณนี้เนาะใช้งานง่ายๆเลยนะครับตัวนี้สภาพดีมากๆสวยมากๆด้วยเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะหน้าตาหล่อสวยนะครับแล้วก็นะครับประมาณนี้เนาะยังไงเดี๋ยวผมพาดูสเปคกล้องตัวนี้กันแล้วก็ภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันนะครับขอบคุณครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่กันเลยนะครับอันดับแรกเลยดูสเปคของเจ้ากล้องนะครับ Nikon LiteTouch นะครับผม เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอส อ่านะครับตัวเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็คือเลนส์ยี่สิบแปดมิลนะครับ f ห้าจุดแปด นะครับซูมได้เจ็ดสิบมิลนะครับ f สิบ เอ่อมีชิ้นเลนส์เนี่ยห้าชิ้นนะครับในห้ากลุ่มเลยนะครับผม shutter speed เนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่สองวิถึงสามร้อย ถึงหนึ่งต่อสามร้อยเลยนะครับก็ถือว่าใน compact ก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเอ่อแล้วก็เนี่ยจะมีไฟส้มบอกเกี่ยวกับเรื่องของแฟลชนะครับถ้าเกิดกระพริบก็แสดงว่าชาร์จอยู่ไฟเขียวเนี่ยบอกถึงถึงการโฟกัสนะครับถ้าเกิดกระพริบก็แสดงว่าเราโฟกัสใกล้กว่า ศูนย์จุดแปด เมตรเพราะกล้องนี้มันสามารถโฟกัสใกล้สุดก็คือ ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับก็คือประมาณนั้นแล้วก็โฟกัสเนี่ยแม้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด เมตรถึงสามถึงถึง infinity ประมาณนั้นนะมีโฟกัสล็อกเอ่อ film speed ก็ได้ครอบคลุมนะครับร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อยในปัจจุบันที่เราใช้กันก็ถือว่าใส่ได้ครอบคลุมหมดนะครับ film loading อัตโนมัตินะครับ self timer ก็ประมาณสิบวิข้างล่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับ โอเคก็แบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็บอกว่าได้ได้สิบสองรูปนะครับสำหรับฟิล์มยี่สิบสี่ม้วนนะครับแล้วก็เมื่อใช้แฟลชเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของการถ่ายนะครับโอเคก็ตีเฉลี่ยนะครับถ้าเราใช้ถ้าเราใช้แฟลชเยอะมันก็อาจจะไม่ถึงสิบสองม้วนนั่นเองเพราะแฟลชก็จะกินไฟมากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดเราถ่ายรูปในที่แสงเยอะเนี่ยก็อาจจะได้ถ่ายได้มากกว่าสิบสองม้วนเลยในในสำหรับยี่สิบสี่รูปถ้าตีสามสิบหกรูปก็อาจจะได้ประมาณสักเก้าม้วนสิบม้วนประมาณนั้นโดยเฉลี่ยประมาณเก้าม้วนสิบม้วนประมาณเนี้ยนะครับผมโอเค แล้วก็นะครับ เอ่อน้ำหนักนะครับของกล้องเนี่ยแค่ สองจุดหนึ่ง สอง สองร้อยสิบห้ากรัมเองนะครับผมถือว่าน้อยมากๆโดยยังไม่ใส่แบตใส่แบตก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยกรัมก็ประมาณสามขีดเองถือว่าเป็นกล้องที่เล็กและพกพาง่ายแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ ซี อาร์ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สอง เอ อย่างที่คลิปผมให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับคราวนี้มาดูภาพตัวอย่างจากจากเจ้ากล้องตัวนี้กันบ้างนะครับนี่ เราสามารถหาง่ายๆนะครับเวลาดูรูปภาพตัวอย่างก็คือ Instagram เนี่ยนะครับเรากด แฮชแท็ก ไปเลยนะครับ Nikon LiteTouch Zoom เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอส เอ เอฟ เนี่ยตามชื่อที่อยู่บนกล้องได้เลยนะครับผมนี่ให้ดู นี่ก็เป็นกล้องที่เขาเอามาถ่ายดูนี่ใช้ Portra สี่ร้อย ก็ค่อนข้างดีนะครับคือส่วนใหญ่ฟิล์มของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้อง compact เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะจะเป็นครอบคลุมมากกว่านะครับผม นะครับ แล้วก็ในตัวนี้นะครับเนี่ย Color Plus สองร้อยนะครับ ให้ดูต่อไปนี้ อันนี้นะครับคน คนไทยถ่ายมานะครับ Fuji Japan ร้อยนะครับผมก็ เนี่ยคือผมให้ดูนะครับให้ดูคือมุมมองของกล้องเนี่ยกับกับเอ่อความสามารถของกล้องเนี่ยให้ให้แยกกันนะอันนี้คือการมุมมองของคนนะครับ คือมุมมองของกล้องเนี่ยก็จะมีหลากหลายคนที่มุมมองแตกต่างกันไป แต่ให้ดูลักษณะก็คือ contrast ค่อนข้างเนี่ยคือด้วยความเป็นนิคอนอ่ะ contrast ค่อนข้างดีนะครับ contrast ค่อนข้างค่อนข้างจัดนะครับเนี่ยดูตรงเกตส่วนมืดกับส่วนสว่างนะครับ ค่อนข้างจะตัดกันเยอะนะครับผมนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยนะครับดูดูเลนส์เนี่ยเลนส์เป็นเลนส์วายนะครับเนี่ยดูเลนส์วายนะครับถ่ายมาเนี่ยเก็บสีแดงได้สดมากสังเกตสีแดงไหมสีแดงอิ่มมากๆเลยนี่ถ่ายทุ่งดอกไม้มานะครับเขาเขาไปถ่ายกันมานะครับที่น่าจะญี่ปุ่นนะนะครับผมเนี่ยก็ใช้ Color Plus สองร้อยนะครับขนาด Color Plus สองร้อยจะเป็นฟิล์มที่ เนื้อฟิล์มไม่ค่อยดีแล้วนะแต่ยังเก็บสีได้ดีมากๆเลยจริงๆต้องบอกว่าเจ้านิคอนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับนิคอนเนี่ยเขาดังมากๆในสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังดังอยู่นะแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนใช้นิคอนกันแล้วก็นิคอนเขาทำ เอส แอล อาร์ เด่นมากๆคือเจ้าพวก เอฟ เอ็ม ทู อะไรพวกนี้และ compact ที่ดังๆของนิคอนก็ สามสิบห้า ที ไอ แอล สามสิบห้า เอ ดี แล้วพวกนี้คือนั่นแต่ปัจจุบันตอนนี้นิคอนทำเลนส์ยี่สิบแปดมาเว้ยคือจริงๆแล้วอะเลนส์สามสิบห้าเป็นเลนส์ standard ที่เขาทำใน compact กันมาแต่การจะทำเลนส์ยี่สิบแปดเนี่ยคือคุณต้องแบบทำออกมาเพื่อให้เป็นเป็นกล้องตัวที่แบบวายได้ในในอันนี้คือแล้วนี่คือ ไอ จี ร้านผมนะเนี่ย Camera underscore addict ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe นิดนึงแล้วกันนะครับผมนี่ตัวนี้เลยหน้าตามันจะเหมือนกับ Mju มากเลยนะโอลิมปัส Mju มากเลยนะครับนะผมว่าจริงๆเขาอาจจะทำเป็นคู่แข่งในช่วงนั้นออกมานะครับแต่แต่ตัว Mju กับตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ผมว่าตัวเนี้ยทำงานได้เร็วกว่านะครับผมโอเคเนาะหมายถึงการการทำงานเปิดสไลด์ฝากู้ฝากล้องผมว่าถ้าตัวนี้ต้องเทียบกับพวก Mju สามขึ้นไปเลยนะครับ Mju สาม Mju ห้าพวกที่ทำงานได้เร็วๆนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเออระบบทำงานดีนะผมชอบนะระบบใช้งานง่ายแล้วก็ทำงานดีนะครับมีระบบค่อนข้างครอบคลุมนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวผมดูรูปภาพต่อไปนะครับผม อ่านี่เขาอาจจะแท็กกันมั่วกันมานะครับ นู่นนี่นั่นมานะครับผมนี่นะครับผมโอเค นะครับนี่ก็เป็นรูปที่เขาถ่ายกันมานะครับนี่ My Heart สองร้อยนะครับผมโอเค แต่จะใช้ย้อนแสงกันเนาะนะครับ นี่ให้ดูอย่างนี้นะครับนี่ก็ ใช้ฟิล์ม Superia Ektar สี่ร้อยเนี่ย Ektar สี่ร้อยเนี่ยสีเป็นอย่างนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่ Ektar สี่ร้อยสีจะอมแดงๆ ตุ่นๆหน่อยเป็นธรรมชาติของตัวนี้เลย Ektar สี่ร้อยนะครับแต่ก็คือเป็นฟิล์มสี่ร้อยผมแนะนำอยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะกล้อง ฟิล์ม compact เนี่ยใช้สี่ร้อยกำลังสวยนี่ตัวนี้รูปนี้ก็สวยนะเนี่ยเนี่ยนะครับคือด้วยความที่เป็นเลนส์ยี่สิบแปดอ่ะเวลาถ่ายมาเนี่ยมันจะเก็บภาพได้ง่ายกว่าถ่าย street เนี่ยสวยมากๆเนี่ยเก็บได้คมมากๆและผิวก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะฮะ นะครับนี่เป็นตัวหนึ่งที่โอเคเลยนะผมจริงๆผมว่าดีแล้วก็แฟลชก็แฟลชก็ดีด้วยนะครับด้วยดูนะครับเราถ่ายกันมาเนี่ย อันนี้ใช้ฟิล์ม Yashica สี่ร้อยนะครับน่าจะเป็นของ น่าจะถ่ายที่ต่างประเทศมานะครับผม ให้ดูกันการถ่ายวิวมาดูดิครับ เห็นไหมครับเนี่ยออกมาโอเคเนาะเนี่ยถ่ายวิวมาเนี่ยคือด้วยความ contrast มันหนักอ่ะมันจะทำให้แบบแสงตรงเนี้ยช่วงวิวอะไรเงี้ยมันถ่ายสวยเพราะว่าเราจะเห็นมันจะเห็นความเป็นมิติมากขึ้นนะครับคำว่า contrast หนักก็คือมันทำให้มีแต่แต่บางคนเขาไม่ชอบนะเขารู้สึกว่ามันมันดูคมไปมันดูแบบแน่นไปนะครับแต่จริงๆแล้วว่าการ contrast หนักเนี่ยมันก็ทำให้ถ่าย street ได้ดี เนี่ยครับ สี่ร้อยเนี่ยตัวเดียวกันนะครับดูถ่ายมาเวลาถ่าย contrast หนักๆมันเก็บแสงได้ครบเห็นไหมแสงมืดแสงสว่างมันตัดกันได้สวยมากนะครับผมโอ้ย ผมกดผิดนะหนึ่งนะโอเคให้ดูต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยคือ Nikon เนี่ยเขาเด่นเรื่อง contrast หนักอยู่แล้วนะครับเนี่ยเก็บการเก็บสีเขียวเห็นไหมเขียวอิ่มเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก็บสีได้ดีนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหม เก็บสีได้ค่อนข้างดีผมว่าภาพที่เขาถ่ายวันนี้คือเป็นช่วงที่ แสงไม่ได้ดีด้วยนะแสงน่าจะตุ่นๆหน่อยด้วยแต่ก็คือยังเก็บออกมาได้ดีสียังเก็บได้สดก็คือเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ เก็บสีได้ดีนะครับผมนิคอนเนี่ยเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ให้ดูนะครับเนี่ยแฟลชออกมาอันนี้ใช้ Superia Ektar สี่ร้อยมันจะออกตุ่นๆอย่างนี้หน่อยนะครับผมนี่ นะครับถ่ายถ่ายดารามานะครับผม Ultimax สี่ร้อยนะครับ Ultimax สี่ร้อยเป็นฟิล์มที่ผมชอบมากตัวหนึ่งเลยนะ ผมชอบ Ultimax สี่ร้อยด้วยนี่ก็ถ่ายออกมาใช่ไหมก็เก็บออกมาได้ดีเลนส์ยี่สิบแปดมันจะเก็บเก็บวิวเก็บอะไรได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม นี่รูปนี้ก็สวยผมชอบรูปนี้ก็ถ่ายรถออกมาใกล้ๆไหมครับเนี่ยสวยเลย Ektar Superia Ektar สี่ร้อยนะครับ นะครับ <coughs> นี่ถ่ายคนมา นี่ก็ค่อนข้างสวยไหม Nikon W W A S W อันนี้ใช้ Ultimax สี่ร้อยนะครับ Ultimax สี่ร้อยเนี่ยผมชอบมากๆจริง นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบนะแล้วตอนนี้ เนี่ยดูดิถ่ายมาเนี่ยสวยเลยเนาะ เนี่ย Ektar สี่ร้อยนะครับผมดูดินะครับคมมากๆเลยนะครับถ่ายวิวมาเนี่ยญี่ปุ่นถ่ายออกมานะครับเนี่ยถ่ายมาค่อนข้างคมเลยนะครับ นี่ดูนะครับผมนี่เห็นไหม เลนส์ค่อนข้างออกมาดีนะ นะครับ นี่ นะครับนี่ ไอ้ครับออกมาโอเคเนาะนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ภาพไม่ต้องห่วงครับ Nikon เนี่ยเป็น compact ที่ไว้ใจได้อยู่แล้วครับเลนส์ออกมาค่อนข้างดี ทำดีอยู่แล้วครับ Nikon นะครับ นี่ดูครับเนี่ยแฟลชออกมาเนี่ยนะครับ แสงเสริมแฟลชก็ออกมาโอเคนะครับ เนี่ยครับ โอเคประมาณนี้เนาะนี่ให้ดูนี่รูปหนึ่งนะครับผม นี่ก็ street ออกมาเท่ดีนะครับผมเป็นกล้อง street ที่ที่น่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลยแล้วหน้าตาเขาก็หล่อนะครับมีมินิมอลมากเลยนะครับผมชอบนะครับ นะครับเห็นเจอครั้งแรกที่ถูกใจเลนส์ตัวนี้นะครับผม นี่ดูดิเขาถ่ายมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย Nikon เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอส สวยเนาะนะครับกดไลค์เขาหน่อยรูปนี้ผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยถ่ายโฟกัสแถวโฟกัสเข้าด้านหน้าเนี่ยด้านหลังละลายเลยไหมครับ นะครับดูนี่นะฮะเป็นกล้องที่หล่อๆโอเคนะครับก็ให้ดูรูปอีกหนึ่งนะครับนี่นะฝรั่งเขาใช้ถ่ายออกมานะครับผม นี่ นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคยังไงก็ นะครับ อยากดูรูปรูปเพิ่มเติมก็มาที่แฮชแท็กนะครับผมนี่แฮชแท็ก Nikon LiteTouch Zoom เจ็ดสิบ W S A F นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้หน่อยนะครับ ฝากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฝาก ไอ จี ผมไว้หน่อยนะครับ นี่นะครับ ไอ จี ร้านนะ Camera underscore addict นะครับ สอบถามอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ จี นี้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ